สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมและดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์วันนี้เราจะมา พิสูจน์ผลจากการนวดหน้าเมื่อครั้งที่แล้ว
จาก
เด้งขึ้นไหม เด้งไหม
เหมือนกับ
เฮ้ยมันขาวขึ้นมันมีขาวขึ้น
เต้าหู้อนามัย
ตกลงไอ้ที่โชว์นั้นมันไม่ได้คราวที่แล้วไม่ได้ทำมาจากเต้าหู้นะ
อ่าผมก็
พี่เล็กยังคิดว่าทำมาจากโปรตีนเกษตร
เราทำแล้วมันจะเหมือนเต้าหู้
ทาแล้วหน้าจะนิ่มเหมือน
เออ
สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะสงสัยว่าเราพูดอะไรกันอยู่นะฮะ
หน้าหน้าเต้าหู้
อือฮึ
ก็สามารถที่จะดูได้นะฮะนี่ก็คือ
เอาออกจากถุงได้ไหม
ครีมเต้าหู้
ถุงน่าเกลียดมาก
เดี๋ยวมันหก
หมด
นะฮะ
ครีมเต้าหู้
ซึ่งเราไม่ได้ขายนะฮะ เอ เอส ที วี Shop ก็ไม่ได้ขายนะครับเอามาให้ดูเฉยๆว่าสาวๆก็คิดกันนักแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้ก็เข้าเฟซผม
ใช่ไหมจะตักแบ่งให้คนละหนึ่ง
จะส่ง
ไม่กะว่าจะทำขายตรงไว้หน่อยนะนี้เขา
เดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตามเฟซนี่เขามีของที่แบบหิ้วมาจากเมืองนอกขายกันเยอะนะ
นี่ผมมีวันนี้ไง
อืม
เพราะว่าตอนนี้เพิ่งอ่านหนังสือเตรียมรับ
ขยับรุก
ทุกวัย
ในไทยอาเซียน
นะฮะของอาจารย์ปิติศรีแสงงามนะฮะ
เป็นหนังสือเล่มใหม่ของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ฮะใครที่สนใจ กำลังอยู่ในกระแสเห่อเปิดประเทศรวมประเทศรวมอาเซียนเนี่ยนะฮะก็ไปอ่านได้เล่มนี้มีข้อมูลหลายอย่างนะที่อาจารย์เปิดมีอะไรบ้าง
อาเซียน เมื่อกี้นี่ที่อ่านอยู่ก็คือว่า ถ้าอยากตายตอนเก้าสิบในเกษียณต้องมีเงินกี่บาท
มันเกี่ยวกับอาเซียนเหรอฮะมันอย่างนี้มันไม่จำเป็นต้องเปิดประเทศ
ถามอาจารย์ปิติดิ ผมไม่ได้เป็นคนเขียนนี่
มันเป็นเรื่องของการออมไม่ใช่เหรอฮะ
เขาไม่ก็เมื่อกี้อ่านอยู่ก็ตกใจ
ถ้าอยากตายตอนเก้าสิบหมายความว่าเกษียณเท่าไหร่
เกษียณหกสิบ
เกษียณหกสิบหลังจากเกษียณไปจนถึงเก้าสิบมีเงินใช้เดือนละ
จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นการที่พูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับว่าเราควรจะต้องออมเงินไว้เท่าไหร่
อืม
ให้ลูกหลานไม่ทิ้ง
เผื่อลูกหลานทิ้งสิ
เออเผื่อลูกหลานทิ้งนะฮะก็ อาจารย์ปิติบอกนะฮะไม่ใช่ผมนะฮะอาจารย์ปิติบอกว่า ฟังน่าจะช็อก
ต้องเก็บเงิน
ไว้
เอ่อใช
ถ้าอยากมีเงินใช้หลังเกษียณเดือนละสองหมื่น
้ สามหมื่นแล้วกัน
สามหมื่น
อืม
อืมสามหมื่นเพราะว่าต้องลืมคิดถึงเงินเฟ้อด้วย
เงินเฟ้อด้วยอ่า
อืม
สามหมื่นอีกหน่อยในอนาคตไม่ไม่เท่าไหร่
อ่าฮะ
สามหมื่นเนี่ยอาจารย์ปิติบอกว่าต้องมีเงิน ประมาณเกือบสามสิบ
สามสิบล้าน
<laughs> จริงเหรอหมายความว่าอายุหกสิบนี่คุณ
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดตัวเลขอาจารย์ตัวเลขเป๊ะๆนี่คือสิบกว่าล้าน
เออ
อืม
แต่อาจารย์เผื่อเลี้ยงเมียด้วยก็เลยคูณเบิ้ล
ฮะ อ๋อมีกี่คน
<laughs> อีกคนเดียวมันจะเอาได้ไม่รอดเพราะฉะนั้นก็เบิ้ลยี่สิบกว่าแล้วก็เผื่อนู่นนี่นั่นรักษาพยาบาลก็แตะสามสิบซึ่งผมแน่ใจว่าคุณผู้ฟังเนี่ยคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยคงจะช็อกอยู่ตอนนี้
ช็อกไปแล้ว
ไม่ต้องห่วง
ทำอะไรฮะ
ขาย
มีอะไรฮะ
อะไรก็ตามที่อยู่รอบตัวเราขายมันหมดอย่างพี่เล็กนี่สบายอยู่แล้ว
ทำไมฮะพี่เล็กสบายตรงไหน
ว่าผมกินข้าวกับน้ำพริกไงประหยัด เก็บออมไว้เงินที่เหลือก็เข้าบัญชี
ก็ผมเห็นเพิ่งล่าสุดเพิ่งจะส่งลูกไปญี่ปุ่น
<laughs> น่าจะ
กี่เดือนนะ
ก็ สามเดือนแต่ไม่อันนั้นคือเป็นการลงทุนไง
เท่าไหร่ ลงทุนให้
ให้ให้ลูกเพื่อเขาทำงานเขาจะได้มีเงินเดือนที่สูงไงมาเลี้ยงผม ต่อไป
แล้วแน่ใจเหรอฮะ
ไม่รู้เหมือนกันกะลงทุนก็ต้องมีเสี่ยง
การลงทุนมีความเสี่ยง
<laughs> ใช่
นะฮะ
แต่อย่างที่บอกฮะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมีคนหลายคนบอกว่าช่วงวัยหนุ่มวัยสาวก็ทำงานเก็บเงินแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวตอนแก่
โอ้โหเคยเห็นเขาเรียกว่า
ผมเห็นตรงนี้แล้ว
แต่คนแก่อยากมีเมียสาวถือไม้เท้ายักแย่ยักยัน
ที่เขามีที่เขามีรูปอะไรนะ
โอ้โห ชัดเจน
ช่วงที่วัยรุ่น
อืม
มีเวลามีกำลังแต่ไม่มีเงิน
ใช่
อืม
พอช่วงเวลาวัยกลางคน มีเงินมีกำลังแต่ไม่มีเวลา
ใช่
อืม
แต่พอตอนวัยเกษียณ
มีเวลา
มีเงิน มีเวลาแต่ไม่มีกำลัง ก็คือหมายความว่าพร้อมแล้วแต่ขาดเรื่องกำลังในการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นถ้าจะไปเที่ยวช่วงอายุไหนจะ work ที่สุด
ช่วงเนี้ย
เที่ยวได้ตลอดนั่นแหละ
ช่วงวัยทำงานเนี่ยเหรอ
ถามผมเหรอถามผมถามไม่ได้ฮะผมดำรงชีวิตต่างจากคนปกติ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้คนคนคนบ้านเราคนไทยเนี่ยก็เที่ยวเยอะนะเริ่มแบบมีการท่องเที่ยวตลอดนั่นแหละ
แต่เขาส่วนใหญ่จะไปเที่ยวแบบพักผ่อนไงไป
เออ ครับอืม
เฮฮาปาร์ตี้อะไรพวกนั้นนะฮะ
อืม ต่างประเทศก็ไป
ต่างประเทศก็ไปช้อปปิ้ง
อืม อืม
ก็เดี๋ยวรอเราใจเย็นใจเย็น wait and see ภาษาอาเซียนแปลว่า หยุดรอแล้ว
Wait and see เนี่ยมัน
สีเห็น
wait มัน
wait and see
เหมือนเหมือนกันแหละ
weight weight ผมเป็นที่ถึงน้ำหนักเลย
ไม่ไม่ไม่นั่นเวียด
<laughs> weight
อ่า เวทจริงๆเขาเรียกเวท
อืม
ผมอ่านเวทผมไม่สนใจผมนักเที่ยวจะไม่เถียงผมแล้วจะเถียงใครเอ่อผมจบด็อกเตอร์ด้วยเอ่อขมซ้ำยังไงก็ตามนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมีหนังสือให้พาลูกไปเรียนรู้เพราะว่าพี่เล็กพูดถึงเรื่องของการลงทุนในบุตรหลานเพื่อให้บุตรหลานจะได้มาเลี้ยงเราต่อในอนาคตเนี่ย
ซึ่งเป็นการคิดที่ผิด
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องว่าผมจะขายหนังสือเอ่อจะผิดจะถูกอ่านหนังสือผมแล้วจะเข้าใจซึ่งหนังสือผมก็มันจะออกมา
เล่มใหม่ คือ
อ่าพาลูกเที่ยว
จันทรพาลูกเที่ยวครั้งแรกตอน
อืม
ลูกอายุเท่าไหร่
พาลูกเที่ยวครั้งแรกหกเดือน
หกเดือน
ใช่คุณพ่อก็พาผมเที่ยวตอนหกเดือน
โอ้โห
อุ้มไปเลยอ่ะ
อุ้มมันเลยหัวหินเขียนไว้เลยหกเดือนหกวันพาลูกพาธรมาหัวหิน
อืม อืม
แล้ว
ชัดเจนผมรับประกันได้แน่นอน
แล้ว
สมัยก่อนด้วยนะตอนผมเด็กๆนะสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
อืมอืม
อืมจะไปได้เลย
โอ้อย่างนี้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการเลี้ยงก็ต้องพรวน
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีสมัยก่อนผมจะเอาอุปกรณ์อะไรมา
อ๋อแม่ก็เอาเต้าไปอย่างเดียว
คุณแม่ผมไม่ได้ไป
อ้าว
มึนจะได้
แล้วกินอะไรล่ะฮะ
เออนะผมกินได้ไข่พะโล้กินได้ตั้งเด็กนะฮะยังไงก็ตามก็อดทนรอกันไว้นะฮะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่า พูดคุยเฮฮาเนี่ยโทษทีพี่
หนังสือธรหนังสือธรพาลูกเที่ยวหรือพาลูกเที่ยวกับธรเนี่ยนะฮะก็ผมเคยเห็นเกริ่นคร่าวๆใน Facebook ของอาจารย์ เป็นเป็นไอเป็นมุมมองของอาจารย์ในการพาลูกไปเที่ยว
อืม
คือ ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งที่อาจารย์เขียนบอกว่าพาให้เขาไปเจอให้เขาไปเห็นไปสัมผัสด้วยตัวเองหรือไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นแหละคือของขวัญที่มีค่ายิ่งกว่า เงินทองที่จะมอบให้ด้วยซ้ำ
เงินให้ไปมันใช้ไม่เป็นมันก็ใช้หมด ไอ้นี่เรามอบความรู้ให้เราก็ไม่ต้องให้เงิน
เป็นเรื่องของความทรงจำ
เราก็สามารถใช้เงินให้หมด
มันดูดีด้วยนะ
มันดูดี
และประหยัดด้วย
ดูดีนะ ฮะ ประหยัดมั้งใช่ถูกประหยัดนะฮะก็ก็ลองดูแล้วกันเพราะว่ากำลังตั้งใจไม่มีแหวกแบ่งเป็นไว้ให้หมดเลยแล้วไม่ใช่ชอบไม่ไม่ไม่เขียนแนวปรัชญานะฮะประเภทปรัชญาคิดเองไม่มีเราระบุกันเลยทารกผมเริ่มนี่แหละการท่องเที่ยวแบบทารก แบบอนุบาลแบบประถมแบบมัธยมแบบมหาลัยครบห้าวัยเลย
อืม
ไม่ประทารกผมเลี้ยงลูกมากับมือสองคนประถมลูกผมก็อยู่ประถมคนหนึ่งมัธยมลูกผมก็อยู่มัธยมอีกคนหนึ่ง
เอ้า อืม
ยิ่งพูดถึงมหาวิทยาลัยนี่ไม่ต้องห่วงว่าผมสอนนิสิตมาสิบยี่สิบปีแล้วเพราะฉะนั้นออกฟิลประจำเพราะฉะนั้นเราจะระบุกันเป๊ะๆเลยว่า
อืม
ทารกไปไหน ประถมไปไหนมัธยมไปไหนพร้อมกับรายละเอียดและแถมด้วยว่าพอไปที่นั่นแล้วเนี่ยจะทำยังไงจะสอนยังไงถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงจะมีเคล็ดลับว่าชี้ไปเขาใหญ่ไปผากล้วยไม้แล้วเห็นจระเข้ แล้วจะอธิบายกับลูกว่าอย่างไรหรือขับรถไปเจอลิงที่ยืนขอข้าวกินข้างทางแล้วควรจะให้ข้าวกินไหมและทำไมเป็นอย่างนั้นหรือจะเดินไปที่ดูโป่งรอยเท้าสัตว์ครั้งแรกรอยเท้ากวางตัวแรกของลูกเนี่ยต้องไปดูที่ไหน
อืม
อื
หรือแม้กระทั่งปลาตัวแรกที่อยู่อยู่ในน้ำต้องพาไปทะเลไหนที่ปลอดภัยแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่รับได้
ม อืม
อืม
หนังสือเล่มนี้เดี๋ยวนะนี่เราต้นสิงหาเล่มนี้จะออกสักเมื่อไหร่
ผม ใช้ชีวิตเที่ยวๆเล่นๆหกเดือนเขียนสามเล่ม อืม
ตกลงออกเมื่อไหร่ละฮะ
ก็เนี่ยออกตุลาเนี่ยสามเล่มเลยครั้งนี้ทำสถิติเจ็ดร้อยหน้าสามหกเดือน
สามเล่มเจ็ดร้อยหน้า
อืม
อ่าสามเล่มรวมกันเจ็ดร้อยหน้าใช้เวลา
มีอะไรบ้างฮะปกใหม่ในตุลาที่จะเห็น
เยอรมันหนึ่งสองร้อยกว่าหน้า
อืม
เยอรมันสองอีกสองร้อยกว่าหน้า
มันเดี๋ยวนะออกเยอรมันมาสองเล่มพร้อมกันเลยเหรอฮะ
นะฮะแล้วก็พาลูกเที่ยวอีกสองร้อยจริงๆแปดร้อยหน้าด้วยไม่ใช่เจ็ดร้อย
เออ
อืม
อืม
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบประมาณ
อืม เยอรมันทำไมมันต้องหนึ่งกับสองทำไมมันไม่รวมเป็นเล่มเดียวอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวได้เงินครั้งเดียว
<laughs> กลัวกลัวคุณผู้อ่านนี่เขาจะตามไม่ทันไง
อืม
เล่มหนึ่งเล่มสองไปเลยรวดเดียวจบ
ก็จะได้ไม่ไม่คราวก่อนออกปารีสปารีสเล่มหนึ่งแล้วโดนโวยวายว่าทำไมเล่มสองมันนานนะคราวนี้ก็เลยออกมันื
อ ม
อืม
สองเล่มรวมไม่ได้ครับเพราะว่าสองเล่มรวมกันห้าร้อยหน้ามันหนาไป
แล้วราคามันจะสูงมาก
อ่าจริงๆราคามันต่ำกว่า
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้น
ตัดสองเล่มแล้วเราได้
นักเขียนก็จะได้น้อยหน่อย
ใช่ถูก
ถ้ารวมกันเป็นเล่มเดียว
ถูก
ถ้าสองเล่มเหมือนแบ่งขาย บังคับซื้อด้วย
ก็ไม่ซื้อก็ได้ได้อ่านเล่มหนึ่งก็ไม่อ่านเล่มสองก็ได้หรืออ่านเล่มสองอย่างเดียวไม่อ่านเล่มหนึ่งก็ได้
อืม อืม แต่อย่าลืมว่าในงานอะรถเยอะ
อืม
มีงานนะฮะก็คุณ
อืม
งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเดือนตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็ไปเจอกับหนังสือเล่มใหม่ของอาจารย์ธรได้ว่าด้วยเรื่องของเยอรมันสองเล่มนะหนึ่งกับสองและก็พาลูกเที่ยวสไตล์ดร.ธรนะฮะก็ส่วนใครที่อยากจะเล่มอื่นๆของอาจารย์ธรไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ยุคแรกๆเล่มแรกตอนนั้นจำได้
สายเดี่ยวเที่ยวธรรมชาติ
ยังมีอยู่เหรอฮะ ไม่มีแล้วมั้ง
หมดแล้วไม่ขายแล้ว
เอ่อทะเลอะไรนะ
เที่ยวอุตลุด
กาลาปากอสอะไรพวกนี้ยังมีอยู่
อ๋อมีบอร์เนียวกาลาปากอสก็ยังมีอยู่ครับพวกหนังสือพวกที่ผมเขียนเล่มหนาๆเล่มใหญ่ๆในเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยพิมพ์ซ้ำตลอดฮะ
อืมนะฮะ
เพราะว่าเราปล่อยให้ขาดตลาดไม่ได้เนื่องจาก ลูกมันหิว
ยังกินอยู่
ยังไงก็ตามนะฮะสิบหก ตุลาคมถึงยี่สิบเจ็ดตุลาคมโปรแกรมเขาออกมาแล้วซึ่งก็จะม
มอเตอร์โชว์
ี มันต้องโชว์ก็ปลาย
หมดโชว์พฤศจิ
ไม่ใช่เหรอ
ปี
กา
สิบหกถึงยี่สิบเขาเลยตัดจอไม่ถูกเลยสิบหกถึงยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะฮะก็จะเป็นช่วงที่
อ๋อ
มหกรรมหนังสือแห่งชาติที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งผู้จัดการแล้วสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ก็อยู่กันที่เดิมก็คือ เอ็มศูนย์หนึ่งโซน
เอ็มศูนย์หนึ่ง
ซี หนึ่ง นะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมจะอยู่เกือบทุกวันเลย
ไม่ไปไหนฮะ
อ่าไปก่อนหน้านั้น แล้วก็จะกลับมาอยู่เพราะว่า
จะปั๊ม
ครั้งนี้เนี่ยมันครั้งนี้มันสามเล่ม
จะปั๊มยอด อืม
ครั้งนี้เนี่ยหนังสือผมออกสามเล่มรวดเพราะฉะนั้น จริงๆจะเล่มเขียนเล่มที่สี่แต่มันรีบไม่ทัน
เยอรมันมีอะไรน่าสนใจ
โอ้โหเยอรมันนี่คนก็รออ่านกันเพียบเลยอะ ผมเคย
ผมนึกถึงเยอรมันโฟก ฮิตเลอร์
เนี่ยมันมีทุกอย่าง ผมพูดผมเขียนเรื่องตามตามรอยทางรักจะเป็นเรื่องของการติดตามนนิยายที่ผมอ่านมาตั้งแต่เด็กแล้ว
รักของ
ทางรัก นิยายชื่อทางรักของคุณโรสลาเลนซึ่งคุณโรสลาเลนก็คือคนทำทมยันตี
อืม
ถ้าเกิดเป็นพวกผู้หญิงวัยใกล้ๆผมเนี่ยจะอ่านกันเกือบทุกคนแต่ผมผู้ชายผมอ่านด้วยผมชอบ
อืมอืม
ก็จะเป็นเรื่องของการตามรอยทางรักโอ้หวานซึ้งมากอ่านแล้วน้ำตาแทบไหลเขียนเองยัง
หลังจากจบพม่านี่น่าจะทันเยอรมันนี่ใช่ไหมอาจารย์คิวต่อไป
เทพ ก็คิดว่าเยอรมันเยอรมันเนี่ยจะเอาออกต่อไปแต่
อืม
เมื่อวานนี้ไปตัดวิดีโอญี่ปุ่น แล้วเด็กชอบดูแล้วก็กรี๊ดกันตลอดอาจจะเอา
เอาญี่ปุ่นมาแทรก
อ่
เอาเฉพาะเรื่อง
ก่อน
า
ของกิน
อืมอืมอืม
จะได้เห็นว่าญี่ปุ่นที่เราไปมาเนี่ยผมปีนี้ผมจะทำทำญี่ปุ่นให้ต่อจากเยอรมันต่อจากพาลูกเที่ยวแล้วจะเป็นญี่ปุ่น
อืม
แสดงว่าก็อยู่ใน list ที่พร้อมจะทำแล้ว
อยู่แน่นอนเพราะว่าดูไปเดินเชลฟ์ในร้านหนังสือแล้วหนังสือญี่ปุ่นหายหมดไม่เหลือสักเล่ม
ยิ่งช่วงนี้ญี่ปุ่นกำลัง
อืม
ฟรีวีซ่ากันด้วย
เข้าใจว่าพิมพ์เท่าไหร่ก็ขายหมด
อืมอืมอืม
เพราะงั้นก็เลยเตรียมญี่ปุ่นพาหวานใจไปโตเกียว
อืมข่าวหวานใจอ่ะเป็นซีรีส์
ซีซีรีส์นี้จะกลับมาเป็นซีรีส์ของพาหวานใจซึ่งเรามีหวานใจไปลอนดอน
อืม อืม
หวานใจไปปารีสคราวนี้ก็จะพาหวานใจไปโตเกียวแน่นอนนะฮะก็มี
ไปลุยกับยากุซ่า
ซื้อมาร์กเต้าหู้
อืมหน้าเด้งเลยฮะเนี่ยนะเดี๋ยวเราคอยติดตามแล้วกันนะฮะในช่วงงานสัปดาห์หนังสือแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ยังอีก สองสาม เดือนกว่าจะถึงงานเรายังอยู่กันที่พม่าอยู่นะฮะซึ่งมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับเมียนมา Make a Wish เล่มนี้ฮะ เล่มนี้เนี่ยออกมาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าถือได้ว่าเป็น เล่มหนึ่งที่ทำยอดขายให้กับอาจารย์ธรได้มากที่สุดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
สองปีนะเล่มนี้ขายดี
ครับ
นะฮะสาเหตุที่ขายดีก็เพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทย กับพม่าเนี่ยผูกพันกัน
อืม
นะฮะแล้วก็อยากจะไปเห็นอะไรที่ยังคงความเป็นธรรมชาติหรือดิบมากกว่าที่จะพบได้ในประเทศไทยนะตอนนี้
โอ้ประเทศไทยตอนนี้มีแต่
เนนคำ
<laughs> แต่ก่อนแต่ก่อนตอนตอนประเทศพม่าปิดเนี่ยผมอยากจะไปนะพยายามแต่พอเปิดก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป
เลิกเถอะ
ใช่เป็นเป็น
ซื้อตั๋วดิ
เออเดี๋ยวรอหน้าหนาว
เป็นพม่านี่เป็นช่วงก่อนที่ผมจะได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศก็เป็นเป็นประเทศหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมอ่าน ไทยรบพม่าแล้วทำให้รู้สึกอินด้วยมั้ง
อืม อืม
นั่นไม่
เออว่ามันมีอะไร
พม่าเสียเมืองฮะ
อ่ะพม่าเสียเมือง แล้วก็ผมอ่านสองเล่มเลยฮะไทยรบพม่า
อ่า มีหลายเล่มที่ดีนะฮะหนังสือดีๆเกี่ยวกับพม่าก็มีเยอะ
อืม
อ่ารถไฟเที่ยวสุดท้ายไปตองอูผมก็อ่านแล้วก็มาจากแดนผีดิบก็อ่านแต่ละแต่ละเล่มเนี่ยจะมีแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกันแล้วก็ถ้าเกิดจะบิวอารมณ์นิดนึงก็ไปดูหนังอ่าซื้อ ดี วี ดี หกสิบบาทอ่าเรื่อง
องซานซูจี
The Lady
อืม
อืม
ก็ก็ตอนได้ได้หลายทาง
ผมซื้อสี่สิบบาทเองนะ
เอาตาย เฮ้ยไม่ได้เราต้องสนับสนุนลิขสิทธิ์สินค้าลิขสิทธิ์นะครับ
สนับสนุนทำไมรัฐมนตรียังละเมิดลิขสิทธิ์เลยฮะ
ก็อันนั้นก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ดูกันฮะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งฟังคนคุยกันไปคุยกันมางงว่ารายการอะไรอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเมืองที่สวยที่สุดของพม่าก็คือเมืองพุกาม
ทะเลเจดี
และเป็นเมืองที่เป็นโบราณสถานที่จริงๆแล้วมันควรจะดังกว่านี้
แล้วทำไม
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่ามันไปยากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วพุกามเนี่ยเทียบกับนครวัดเนี่ยคนไทยจะรู้จักนครวัดโอ้เก่าแก่โอ้จริงๆแล้วนครวัดกับพุกามเนี่ยอายุเท่ากันเลยนะ
อืม
เราจะเอาพุกามมาเทียบกับสุโขทัยซึ่งจริงๆสุโขทัยของเรานี่เก่าเออใหม่กว่า
อืม
พุกามกับนครวัดในระยะเดียวกันพันกว่าปีพันปีตอนต้นๆห่างกันผมนับผมว่าพอในหนังสือนี่ผมเขียนเทียบพศให้ดูเลยห่างกันนิดเดียวเท่านั้นขณะที่ความแปลกความแตกต่างก็คือของนครวัดเนี่ยทำจากหิน
โอ้ อืม
เอาหินทรายมาสลักแล้วก็ใช้วัฒนธรรมของฮินดูขณะที่ของพุกามเนี่ยสร้างโดยศาสนาพุทธโดยใช้ใช้แนวของศาสนาพุทธแล้วทำจากอิฐ
อืม
แต่ปรากฏว่าเราฟังยังไงเราก็ฟังว่าหินเป็นแท่งมันน่าจะอึดกว่าอิฐ
ใช่
แต่ผมไม่ดูจริงๆแล้วปรากฏว่าอิฐอึดกว่าหินเพราะว่า
อิทธิ
หิน
การประสานดี
พุกาม
กร่อน
กว่า
หินโอ้โหพุกามนี่พี่เล็กเดี๋ยวดูในวิดีโอนี่จะโชว์กันชัดๆเลยว่าเอา
อืม
ใบสนน่ะ
อ่า
แทรกเข้าไปในรอยต่อระหว่างอิฐ
อืม
ยังเอาไม่เข้าเลยเมื่อวานผมไปลองไปทิ่มดูที่โถส้วมนี่เพิ่งทำใหม่บ้านผมเนี่ยอย่าว่าแต่ ใบสนเลยอ่ะ
ปากกาทั้งด้ามยังยัดเข้าไปได้
ประมาณนั้น
เดี๋ยวภาพพร้อมแล้วเราเอาขึ้นมาอ๋อเดี๋ยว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 บอกก่อนนะใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับติดต่อไปได้ที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ฮะศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามแล้วก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หกนะครับสองเบอร์นี้ราคาเต็มของพม่าเล่มนี้สามร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าลดราคาในเที่ยวกับธรณ์เหลือสามร้อยยี่สิบบาทและถ้าเป็นสมาชิกลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยราคานี้รวมจัดส่งให้ถึงบ้านแล้วด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยอ่านเรื่องราวของ งานโดยตรงของอาจารย์ที่ทำงานด้านทะเลเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านทะเลเนี่ยแนะนำเล่มนี้ก่อนเลยฮะ ชุดปลาทะเลไทยวางเป็นบล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นหนังสือที่อาจารย์ธรเขียนไว้นานแล้วแต่ว่าไหนอ่านี่แต่ว่า ปัจจุบันนี้ให้เขียนอีกก็เขียนไม่ได้แล้ว นะฮะหลายคนอาจจะบอกว่ามีสี่ ห้า หกหรือเปล่าผมเชื่อว่าทั้งชีวิตก็คงไม่เขียนแล้วล่ะ
ไม่เขียนแล้วหมดวัยแล้วไม่สามารถจะเขียนได้แล้ว
นะฮะในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นวัยที่ ในนี้เขียนไว้เลยจากการดำน้ำกว่าหมื่นครั้งประสบการณ์มากกว่ายี่สิบห้าปี การกรองออกมาเป็นเล่มเนี้ย
ตอนนั้นไงพูดถึงตอนนั้นพูดถึงตอนนั้นใช่
ณตอนนั้นนะฮะ เหมาะสำหรับเด็กๆหรือผู้ที่สนใจเรื่องของธรรมชาติเรื่องของปลาที่มีอยู่ในทะเลไทยแม้ว่ามันจะไม่ได้ครบทุกชนิดแต่ว่านี่คือการรวบรวมที่ละเอียดและมากที่สุด ที่เกี่ยวข้องกับปลาทะเลไทยในโลกใบนี้แล้ว
คือเขียนให้เด็กนะฮะไม่ได้เขียนให้นักวิชาการอ่านเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องราวที่เหมาะสำหรับเด็กแทรกอยู่ตลอด
เช่นปลาตัวนี้
นี่เขาเรียกนีโม
มีโมน้อยเจ้าบินลอยมา
อืมแล้วเสร็จแล้วพอเจอผีหลอกก็กลายเป็น
เป็นสีเหลือง
เอ่อ
พอผีกลับผีกลับไปแล้ว
เดี๋ยวปี
นะฮะก็ลองไปอ่านกันดูสำหรับปลาทะเลไทยเนี่ยทั้งชุดมีสามเล่มอยู่ใน box set นะฮะจะราคาเต็มเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าลดในรายการเที่ยวกับธรณ์จะเหลือเก้าร้อยบาทแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแปดร้อยสิบบาทจัดส่งให้ถึงบ้านอีกเช่นกันนะฮะรวมไปถึงทุกๆปกทุกๆปกของอาจารย์ธรก็ลองไปสอบถามได้ที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ครับนั่งดีๆฮะเดี๋ยว
ไม่สบาย ผมดี
ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามและศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หกครับ
เอายังอ่ะ
ไปเที่ยวพม่ากันดีกว่าถ้าพร้อมแล้วขึ้นมาเลยฮะ
ครับ
แม่น้ำอิราวดี
เรากำลังบินจากมันดาเลย์มุ่งหน้าไปสู่พุกามอันนี้จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจความคำความหมายของคำว่าแม่น้ำอิราวดีจะเห็นได้ว่าเห็นไหมพี่เล็กคือแม่น้ำมันจะบางทีมันเว้าออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทะเลสาบเล็กๆมันจะเป็นสันดอนทรายส่วนใหญ่มันจะแห้งแล้งกว่านะฮะอย่าอย่าเทียบกับเจ้าพระยานะครับลักษณะ
อืม อ่าฮะ
มันไม่ได้แปลว่าว่าหน้าน้ำนี่มันจะเป็นน้ำหมดไม่ใช่ใช่ไหม
คนละอย่าง หน้าน้ำน้ำจะขึ้นมาเยอะมากบางทีเป็น
ขึ้นเยอะกว่านี้
อ๋อ
กิโลอ่ะ
อืม
ขึ้นมาเป็นกิโล
หมายความว่ากว้างเป็นกิโล
อ๋อ
อืม
พอหน้าพอหน้าแล้งปุ๊บเนี่ยน้ำจะ
มันก็จะมีสันดอนทรายอย่างนี้โผล่ขึ้นมา
สันดอนทรายบางทีก็โผล่มาทางนั้นบางทีก็โผล่นี้แม่น้ำบางทีก็แยกออกจากกันบางทีก็มารวม กัน
อืมอืมอืม
บางทีก็มีทะเลสาบเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าจริงๆนะภาคกลางของพม่าเนี่ยตามลุ่มน้ำอิราวดีเนี่ยที่เขียวจริงๆที่ปลูกข้าวได้เยอะจริงๆเนี่ยแล้วก็มาขายในโรงจำนำของเมืองไทยเนี่ย รับจำนำกับเมืองไทยเนี่ยก็คือทางเขาเรียกว่าสามเหลี่ยม
อืม
ปากแม่น้ำ
อืมอืม
ซึ่งจะมีแม่น้ำทั้งหมดเก้าสายเป็นแม่น้ำย่อย
อืม
ที่อิราวดีลงมาเกือบถึงทะเลแล้วจะแยกกันเป็นปากแม่น้ำตรงนั้นจะปลูกข้าวได้เยอะ
อืม
โอ้
แต่ถ้าเกิดข้างบนเนี่ยเขาไม่ค่อยปลูกข้าวกันหรอก
มันจะเป็นทรายซะเยอะ
อืมอืม
ใช่เป็นไงเขาจะส่วนใหญ่เขาจะก็ปลูกข้าวข้าวก็ปลูกข้างในแต่ถ้าเกิดถามว่าอุดมสมบูรณ์ไหมก็บอกว่าอุดมสมบูรณ์สู้ด้านล่างไม่ได้เพราะว่า
อ่า ครับ
ครับ
อ่าอิราวดีเนี่ยอ่าอ่ามันมีเขากั้นอยู่สองด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยฝนตกมันตกน้อยกว่า
อืม
น้ำแม่น้ำลำน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจาก เทือกเขาทางตอนเหนือซึ่งมีหิมะปนมาด้วยมันเหมือนคล้ายๆแม่น้ำโขงฮะ
แร่ธาตุจะดีกว่า
อืม
คือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเกิดขึ้นจากฝนตกทางภาคเหนือของเรามันเป็นฝนมันผ่านแม่ป่า
อ่า
เพราะฉะนั้นพวกความอุดมสมบูรณ์จากป่าก็จะส่งมา
ดินตะกอนอะไรก็จะลงมา
ขณะที่พวกนี้เนี่ยจะเป็นพวกแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำอิราวดีเนี่ยจะเป็นหินเอาเป็นโทษทีเป็นหิมะไหลลงมาละลายลงมานะฮะนี่หนูดาวเป้นี่ยังใช้อยู่เลย
อืม อืม
เพิ่งเจ๊ง ใช้มาหลายปีมากเลยเจ็ดแปดปี
นี่ลงเครื่องที่สนามบิน
นี่คือสนามบินให้ดูอยากถ่ายให้ดูว่าสนามบินภูกามอย่าจะกลัวไงฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมบางคนอาจจะกลัวว่า
มันจะล้างเหมือนบันดาเลเปล่า
ลำบาก มันเล็กกว่าแต่ไม่ล้างภูกามคนเยอะไปไปเยอะกว่ามันทะเล
อ๋อโอเค
อืม
อืม
นักท่องเที่ยวนะฮะนี่เห็นไหมนี่คือเดจีออกจากสนามบินมาปุ๊บเข้าเลยหยุดนิดนึงฮะขออธิบายจี๊ดหนึ่ง
เนี่ย
เอ่อคือภูกามเนี่ยจะต้องคิดถึงอุทยานประวัติศาสตร์เราคิดถึงอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็ได้
ครับ
อืม
แต่มันใหญ่กว่าเยอะ
อืม
ก็ พื้นที่ เป็น
หลายเท่าเลยอ่ะ
ประมาณเป็นเกือบเกือบร้อยอะ
อืม
นะฮะเกือบเกือบร้อยตารางกิโลเมตร
ครับ
ก็คือเจ็ดแปดกิโลคูณเจ็ดแปดกิโลใหญ่มากเพราะฉะนั้น
แต่เวลาเราเห็นที่สุโขทัยก็จะเหมือนเป็นเหมือนเป็นซากปรักหักพังซะเป็นส่วนใหญ่
อ่าของผู้กามเองเนี่ยจริงๆถามว่าโดนเคยโดนบุกไหมเคยโดนบุกแม้กระทั่งคนที่อาจจะไม่เชื่อว่าใครบุกกุบไลขาด
อื
โอ้โหมาจากทางนู้นเลยนะครับ
ม
กุบไลข่านตอนบุกเข้ามาเมืองเมืองจีนเนี่ย
อืม
อืม
กุบไลข่านแบ่งเป็นสองทัพทัพตีด้านเหนือทัพตีด้านใต้และไอ้ทัพตีด้านใต้ใต้นี่ใช้วิธีตีดะซึ่งตอนนั้นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ตอนนั้นในอาเซียนตอนนั้นมีอยู่สองอันเท่านั้นก็คือผู้กามกับขอม
คือ อืมอืม
ตอนนั้นเมืองสุโขทัยยังไม่เริ่ม
อืม
นะฮะก็คือตีมีแต่น่านเจ้าอยู่หน่อยนึงแต่พอตีที่นี่ได้ก็กุบไลข่านก็ตีต่อไปไปที่น่านเจ้าปรากฏว่าตกลงกันได้ก็เลยไม่ตีแต่ผู้กามเนี่ยกุบไลข่านตีกระจุย
อืม โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นเผาเผาเจดีย์ต่างๆเนี่ยก็ยังทรงอยู่เพราะแต่แต่ที่จะบรรยายคือสภาพการท่องเที่ยวเพราะคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเป็นหมู่บ้านแล้วมีเจดีย์อยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ฮะเพราะว่าเขาพม่าล็อกหมด
อืม
การพื้นที่เลย
การพื้นที่เลย
ห้ามคนเข้าไปอาศัยอยู่ใกล้เจดีย์
ไม่มีเขาอพยพเอาคนออกไปด้วยซ้ำแต่ก่อนเนี่ยมีคนอยู่บ้างเขาอพยพหมดพม่าใช้ระบบที่ไม่ค่อนข้างเข้มงวดอยู่แล้วไม่มีประชาพิจารณ์
อืม
มีแต่ ปืนเนี่ย
เผด็จการ
เขาต้องการให้ที่นี่เป็นจุดขายเพราะงั้นเขากันออกหมดคนออกหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยเวลาไปที่นี่เนี่ย
ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อน
ตามสบายเลยประชาธิปไตย
มันต้องเป็นประชาธิปไตยแบบไทยแลนด์เลยฮะ
ผมค่อนข้างแปลกๆอยู่นะไอ้คำว่าประชาธิปไตยนี่ผมจำได้ว่าอเมริกานี่ก็เป็นประชาธิปไตยนะพอมันจะเจริญมาถึงนี่มันใช้เวลาเกือบสองร้อยปี
อืม อืม
เมืองจีนเนี่ย มันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะเศรษฐกิจมันโต จี ดี พี โตปีละสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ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  ประชาธิปไตยบางแห่งเนี่ยสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยล่อไปสิบปียังไม่เสร็จเมืองจีนไม่เป็นประชาธิปไตยสร้างสองปีเสร็จบางครั้งคนเราอาจจะคิดถึงระบบมากไปกว่าความ พัฒนาส่วนตัวไหม ประชาถ้าเกิดประชาธิปไตยแล้วไม่มีรถไฟฟ้ามีถนนพังๆมีขยะเต็มเมืองเด็กโง่ลงทุกวันเนี่ย เราจะต้องการประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า
ไม่รู้แหละแต่ประชาธิปไตยมันดีนะ
<laughs> เลิกคุย
แล้วสรุปกันอย่างนี้ไง
เลิกคุยผมพูดแค่นี้ผมผมสนใจคุณภาพชีวิตผมมากกว่าระบบการปกครองนะฮะ
อืม
แต่เขาก็บอกว่าประชาธิปไตยมันกินได้เนี่ย
ใครจะกินก็กินไปนะผมไม่สอนผมคุณสนใจคุณภาพชีวิตแต่ที่
นี่ไงเราเลยได้ข้าวที่มีสารตกค้างกันเพียบเนี่ยฮะ
แต่ที่ <laughs> สนใจมากกว่านั้นเห็นไหมฮะไม่เห็นตึกเลย
อืม
อือหือ
ไม่เห็นตึกเลยเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนคุณย้อนยุคฮะ ยิ่งกว่านครวัดอีกเพราะนครวัดขึ้นไปมองไกลๆยังเห็นขนาดนครวัดก็กันเป็นอุทยานพี่เล็กก็ไปแล้วยังเห็นตึกอยู่บ้างนี่อันนี้มองไปรอบๆเห็นไหมเนี่ยเป็นเจดีย์หมด
ครับ
เอาง่ายๆสุดสุดสายตานี่ก็ไม่เห็นสิ่งก่อสร้างที่ยุคใหม่
ไม่มีตึกเลย
เป็นบ้านเป็นนะคน
เลยอือหือ
ไม่เห็นฮะไอ้นั่นไอ้นั่นเขายุคเก่านะฮะเรียกว่าเจดีย์อ่าอ่าเป็นคล้ายๆกับเป็นพีระมิดยาวไปจนถึงภูเขาเนี่ยน่ะ
บ้านเรือน อืมอืม
ซึ่งมีอยู่บางองค์เนี่ยเจดีย์บางองค์อยู่บนภูเขา
อือหือ
รอบๆเนี่ยถามว่าถึง สี่พัน องค์ไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดรวมซากรวมอะไรเนี่ยเกือบเกือบ สองพันเก้าร้อย
อืม
กว่า สามพัน กว่า
อืม
อือหือ
แต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีทรุดโทรมไปบ้างแต่เท่าที่เหลืออยู่นี่ก็เกินพอแล้ว
อือหือ
ถามว่าทำไมมีเจดีย์เยอะขนาดนี้ถ้าลองคิดถึงเชียงใหม่
อืม
จะเห็นได้ว่าเชียงใหม่
ครับ วัดวาอารามก็ใกล้ใกล้ๆเยอะเป็นร้อย
ขนาดที่อันนี้คือปลายแล้วนะ
ใกล้กันก็จะมีเจดีย์พระปรางเยอะที่เชียงใหม่เพียงแต่ว่าเชียงใหม่นี่มันเล็กถ้าเกิดเทียบกับพุกามเนี่ยจุดเนี่ยฮะตรงนี้เห็นไหมเนี่ยไม่เล็ก
ครับ ใช่ อืม
โอ้โห
อ่า
คือถ้าเกิดพุกามเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มากนะฮะหลายคนจะเข้าใจผิดแล้วอย่าเอาพุกามมาเทียบกับพม่ายุคหลังนะฮะหงสาวดีตองอูหรืออะไรคนละเรื่องกันพุกามเป็นอาณาจักรเก่าอะนั้น
อืม
คือเป็นยุคหนึ่งเลย
เป็นยุคของเขาต้องเทียบกับขอมเหมือนกับเขมรมันเทียบกับขอมไม่ได้ก็อันนั้นคือ
อือหือ
อืม
พุกามคือยุคของยุคหนึ่งของพม่าซึ่ง รุ่งเรืองที่สุดแล้วก็ไม่ได้ราชวงศ์ก็ไม่ได้ต่อสืบเนื่องกันมาแยกกันไปหลังจากพุกามล่มแล้วพวกไทยใหญ่ก็ขึ้นพม่าพวกนั้นก็ไม่ได้ขึ้นจนกลับมาจนถึงบุเรงนองถึงจะเริ่มเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
ก่อนหน้านั้นก็แตกกันกระจุยนะฮะ
เดี๋ยวเราหยุดกันไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะได้เจาะลึกเข้าไปในทะเลเจดีย์หรือพุกามแห่งนี้นะครับซึ่งอาจารย์ธรบอกว่า ประทับใจมากที่สุดก็ว่าได้สำหรับการไปพม่า
ประทับใจที่สุดถ้าเกิดให้เลือกได้เมืองเดียวไม่ไม่รวมไม่นับไม่นับไม่นับเมืองไทยนะเลือกได้เมืองเดียวในอาเซียน
ในการไปพม่า
ผมไปพุกาม
อืม อืม อะไรจะเด็ดขนาดนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะแต่ถ้าใครสนใจ ดี วี ดี ที่คุณผู้ชมภาพเคลื่อนไหวที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนั้นจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะฮะนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะฮะในใน ดี วี ดี ใน ดี วี ดี เนี้ยจะ มีการบรรยายเอาไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็จะมีบางช่วงที่มีถ้ามีการแสดงมีการร้องรำหรือมีมีเสียงบทสวดอะไรใน ดี วี ดี ก็จะมีด้วยนะฮะใครที่อยากได้อรรถรสแบบเต็มๆก็ไปดูได้จากหนังสือเล่มนี้ฮะเมียนมา Make a Wish สามร้อยยี่สิบ บาทที่ลดแล้วนะฮะจากราคาเต็มสามร้อยเก้าสิบโทรไปสอบถามได้ฮะศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามและศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หกพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาไปพุกามกันครับ